โครงสร้างสำคัญที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรงนอกเหนือจากแคลเซียมก็ต้องมีแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และที่ขาดไม่ได้ก็คือคอลลาเจน ในขณะที่แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส จะมาจากอาหารที่ทานเข้าไปในแต่ละวัน แต่สำหรับคอลลาเจนพิเศษกว่านะคะ ร่างกายจะต้องสังเคราะห์คอลลาเจนสำหรับกระดูกนั้นขึ้นมาให้ได้ค่ะ วิดีโอนี้มาทำความรู้จักคอลลาเจนสำหรับกระดูกกันนะคะ เมื่อรู้ข้อมูลแล้วก็จะช่วยเตรียมพร้อมร่างกายให้สามารถสร้างคอลลาเจนได้ดีมากขึ้นนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่ากระบวนการสร้างคอลลาเจนสำหรับกระดูกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง กระดูกจะมีเซลล์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าออสติโอบลาสต์หน้าที่ในการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกใหม่ รวมไปถึงการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ โดยที่เซลล์ออสติโอบลาสต์จะสร้างโมเลกุลของคอลลาเจนที่เรียกว่าโพลีเปปไทด์ซึ่งเป็นโมเลกุลพื้นฐานของคอลลาเจนขึ้นมาค่ะ จากนั้นโพลีเพปไทด์จะถูกนำมาประกอบกันเป็น Triple Helix ซึ่งเป็นโครงสร้างสามมิติที่แข็งแรงและยืดหยุ่นได้ จากนั้น Triple Helix หลายๆ อันก็จะมารวมตัวกัน มัดเป็นเส้นใยคอลลาเจน เส้นใยคอลลาเจนนี้ก็จะถูกเซลล์ออสติโอบลาสต์ปล่อยออกมาสะสมใน Extracellular Matrix ซึ่งเป็นโครงสร้างคล้ายเจลที่อยู่รอบๆเซลล์ในเนื้อเยื่อกระดูกนะคะ เส้นใยคอลลาเจนนี้แหละค่ะ มันจะทำหน้าที่เป็นโครงร่างที่สำคัญในการสร้างกระดูก โดยที่มีแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆมาเกาะบนเส้นใยคอลลาเจนนี้ทำให้กระดูกนั้นแข็งแรง คือพูดง่ายๆถ้าไม่มีเส้นใยคอลลาเจนที่เซลล์ออสติโอบลาสต์กระตุ้นสร้างขึ้นมา แคลเซียมและแร่ธาตุต่างๆที่ทานเข้าไปก็ไม่มีที่ยึดเกาะ เนื้อกระดูกใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้นมานะคะ ประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนโดยเซลล์ออสติโอบลาสต์ในกระดูกจะขึ้นอยู่กับ สี่ ปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่ หนึ่ง คือสารอาหาร ร่างกายจะต้องได้รับสารอาหารเพียงพอ อย่างเช่นโปรตีน วิตามินซี และแร่ธาตุ แร่ธาตุที่สำคัญก็คือทองแดงและสังกะสีนะคะ สารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจนค่ะ ปัจจัยที่สอง ฮอร์โมน ฮอร์โมนที่สำคัญก็คือ growth ฮอร์โมน ฮอร์โมนไทรอยด์และฮอร์โมนเพศนะคะ ซึ่งมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเซลล์ออสติโอบลาสต์ค่ะ ปัจจัยที่สาม การออกกำลังกาย การออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ออสติโอบลาสต์และกระบวนการสร้างกระดูกนะคะ ปัจจัยที่สี่ อายุค่ะ เมื่ออายุเพิ่มขึ้น กระบวนการสร้างคอลลาเจนจะลดน้อยลงค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของภาวะกระดูกพรุนในผู้สูงอายุนะคะ ในปัจจุบันจะมีอาหารเสริมประเภทคอลลาเจนมากมายหลายยี่ห้อนะคะ แต่ถ้าอาหารเสริมหรือคอลลาเจนที่ทานเข้าไปเพิ่มเติมนั้น ไม่สามารถใช้ในกระบวนการสร้างกระดูกได้ ก็เท่ากับว่าคอลลาเจนที่ทานเข้าไปจะถูกใช้ในส่วนอื่นของร่างกายอย่างเช่นผิวหนังค่ะสำหรับดรโบพลัสซึ่งมีโครงสร้างโมเลกุลเลียนแบบกระดูกมนุษย์ และประกอบด้วยคอลลาเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคอลลาเจนที่มีอยู่ในดรโบพลัสนั้น เป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกันกับที่กระดูกต้องการใช้ในกระบวนการสร้างกระดูกค่ะ การทานดรโบพลัสจึงเป็นการทานสารอาหารพร้อมใช้ที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ในกระบวนการสร้างกระดูกให้แข็งแรงได้รวดเร็วและได้ผลค่ะ ในร่างกายของมนุษย์ไม่ใช่แค่กระดูกต้องการคอลลาเจนเท่านั้นนะคะ ผิวหนัง เส้นผม เล็บก็ต้องการคอลลาเจนเช่นกันค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคอลลาเจนในกระดูกกับคอลลาเจนในผิวหนังเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร รอชมคำตอบในคลิปวิดีโอหน้ากันนะคะ